สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 65 เนาะตัวเด่นของเราก็คือ 7 กับ 0 นะคะ ก็ 70 71 73 74 79 00 01 04 07 09 ตัวรองก็คือ 6 กับ 3 60 63 64 67 69 30 32 33 36 37 39 673 320 364 073 013 เด้อ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อจับคู่ซื้อ 70 07 73 37 76 67 37 73 เนาะจับคู่ซื้อไม่เปลืองเงินเยอะดี หรือจะจับ 3 ตัว 037 763 036 367 630 อย่างนี้ก็ได้เด้อ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้นะคะ ต่อไปเป็นลาวสามัคคี อย่าลืมเอาลงมาซื้อลาวสามัคคีด้วยเด้อนี่ ลาวสามัคคีตัวเด่น 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 5 กับ 8 นะคะ 3 ก็ 30 31 32 34 35 36 38 60 62 64 65 68 66 68 ถ้าจะรูดก็รูดตัวเด่นเด้อ ตัวรองนี้คือ 5 กับ 8 นะคะ ก็ 51 53 55 56 58 80 82 84 86 87 368 680 803 133 024 แล้วก็ 432 เนาะ จับคู่ก็ 36 63 68 86 58 85 53 35 56 65 นะ เอาขึ้นไปซื้อลาวเฉพาะกิจได้เด้อนี่ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง 2 แนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ ทุกแนวทางนะ คำเตือน ทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ มันเป็นแค่แนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ